สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DooVela คลิปนี้ผมจะมาสอนและแนะนำวิธีการใช้ไม้นิ่มครับ นี่ครับไม้นิ่ม ตัวนี้เป็นไม้นิ่มที่ผมใช้งานมาแล้วนะฮะ ซึ่งไม้นิ่มแบบเดิมๆมันจะมีความยาวมากกว่านี้ และ2ด้านจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ถ้ามองเผินๆนะฮะเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นคล้ายไหมครับ คล้ายอยู่นะ แต่ผมจะมาบอกความแตกต่างให้ฟังนะครับ สมมุติว่านาฬิกาของเราฮะ เห็นไหมครับตรงร่องตัวเลขเนี้ยสมมติว่ามันมี คราบดำฝังแน่นอยู่ หรือว่าอย่างเช่น ตรงร่องเปิดฝาหลังเนี่ยเห็นไหมครับมีคราบดำๆอยู่คราบสกปรกนี่ครับเราต้องการจะทำความสะอาดอย่างแรกเลยให้เราเอา แปรงนะฮะแปรงปัด เอามาจุ่มกับเบนซินขาว ถ้าหากไม่มีเบนซินขาวใช้รอนสันแทนได้ครับ จุ่มแล้วก็ถูถูถูปัดปัดปัดออก แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นคราบที่มันฝังแน่น มันเหนียว มันจับตัวเป็นก้อน มันเอาไม่ออก เราจะต้องใช้ ทางเลือกที่2ก็คือไม้นิ่มครับ ปกติมันจะ เป็นแบบนี้นะฮะ เหมือนกับไม้เสียบลูกชิ้นด้านที่มันไม่ใช่ด้านแหลม ทีนี้ด้านนี้มันแหลมเพราะว่าผมเอา มีด หรือว่าคัตเตอร์นะครับ มา เอามาเหลาให้มันแหลมปึ๊บสมมุติว่าเหลาแล้ว สมมุติว่าแหลมแล้วนะครับ จากนั้นนะฮะ ก็วิธีใช้งานก็คือจุ่มเบนซินขาว แล้วก็ เอามาทำความสะอาดตามร่องได้เลยนะฮะ ถูถูถูออก มันจะเข้าทุกมุมทุกซอกนะฮะ ความแตกต่างของมันเนี่ยที่ว่าทำไมไม่สามารถใช้ ไม้เสียบลูกชิ้น หรือว่าไม้จิ้มฟันแทนได้ เพราะว่า ไอ้สองไม้นั้นนะฮะมันจะมีความแข็ง เวลาที่เราไปถูๆเนี่ย ยิ่งเป็นส่วนเงาอย่างเช่นตรงขอบเนี่ยฮะไปถูมันจะเป็นรอยได้ง่ายมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้นิ่ม ซึ่งตัวเนื้อไม้เนี่ยมันจะมีความนิ่มสมชื่อเลยฮะไม้นิ่ม เนื้อไม้ก็นิ่ม เอามา ทีนี้ เวลาเรา ถูไปโดนมัน มันจะทำให้นาฬิกาไม่เป็นรอยครับ เพราะว่าไม้มันนิ่มนั่นเองนะครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของไม้นิ่มทำไมช่างนาฬิกาถึงเลือกใช้ไม้นิ่มครับ เป็นเพราะเหตุผลนี้ฮะ ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าคุณรักนาฬิกา หรือว่าอยากจะลอง service นาฬิกาทำความสะอาดนาฬิกาด้วยตัวเอง ผมแนะนำว่าเป็นอีก item ที่ต้องมีไว้ครับสำหรับไม้นิ่มนะครับ ขอบคุณครับ